บิว
อืม อ่ะกูอัดบ้างมึงอัดกูอัดบ้าง
อ้าวอย่านะอย่านะอีบิวกูจะฟ้อง PDPA แจ้งมึงเลยกฎหมาย
อ่ะอ่ะอ่ะมึงโดนโดน
ถ่ายติดหน้ากูกูจะแจ้งฟ้องให้หมดเลย
อ่ะฟ้องหมดเลย
อ่า
นี่
มึงจะไปไหนกันน่ะ
กลับบ้าน กลับบ้าน
มึงไปส่งกูหน้าตลาดหน่อยดิไป
ก็เดินไปด้วยกัน เดินไปเลย
ไปดิ
แน่นท้อง
หากเขาไม่ทิ้งกันเคยฟังปะ หากฉันไม่เจ็บช้ำในวันนั้นคงไม่มีวันนี้
อะไรวะ
เพลงนี้คือคนไทยน้อยมากที่จะรู้จักคือถ้าใครรู้จักก็คือแบบ ต้องสุดยอดแล้วล่ะ
ถ้าเดินสะดุดโทษอีนี่
โทษอีนี่เลยค่ะอีนี่มันชอบมาผลักเบียดเรานะคะ ครั้งที่แล้วมากับอีพุทธนะเจนี่แบบอุ้ยมาถ่ายเลยกูเนี่ยวันนี้นะคะนางเต็มใจถ่ายเพราะว่านางสวยแล้วนะคะ
โอ้สวยตลอด
โอ้จ้า
อุ้ยอย่ามาเบียดกูนะ
เอาแยกย้ายกันเลยเหอะ บ๊ายบายนะมึงบ๊ายบายจ้าเจอกันพรุ่งนี้เออ เจอกันพรุ่งนี้จ้า ฮะ ชีวิตกูแม่งมันเป็นอย่างนี้วะ